สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไอเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตทุกท่านนะครับลงซีผู้ติดตามนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงนะครับสำหรับสินค้านะครับชุดใหม่นะครับที่เข้ามาภายเดือนธันวาคมและคือสินค้าที่เข้ามาในเดือนธันวาคมแล้วแต่ผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับคือผมก็เลยนะครับคือมัดรวมนะครับคือทุกรายละเอียดนะครับทุกรายการที่เข้ามาภายในเดือนธันวาคมนี้ครับจะมาพูดทีเดียวเลยว่ามีรายการไหนบ้างและบางรายการก็มีโอกาสนะครับติดจอนะครับเป็นบางรายการนะครับวันนี้คือผมก็ขอชี้แจงนะครับเป็นหัวข้อเป็นรายการไปรายการไปนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับขอเชิญท่านนะครับไปรับชมนะครับรายละเอียดนะครับในคลิปวิดีโอพร้อมกันเพราะผมเนี่ยจะมายาแบนพร้อมกันนะครับ ไปกันเลย อ้าวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงครับสำหรับสินค้าของเรานะครับที่จะพูดในวันนี้มี9รายการนะครับซึ่งมี4รายการนะครับต้นคลิปนะครับคือผมบอกไปก่อน4รายการนี้เป็นสินค้าที่มาถึงร้านแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมนะครับและก็ส่วน5รายการหลังนะครับคือสินค้า5รายการนี้นะครับก็คือกำลังจะเข้าร้านนะครับช่วงธันวาคมนี้มีเข้าแน่นอนและก็จะมีบางรายการนะครับใน9รายการนี้มีติดจอนะครับในส่วนใหญ่แล้วนะครับก็วันนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับมาพูดให้ท่านได้รับชมนะครับคือผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับคือในทำคลิปในช่วงเวลานี้นะครับเพราะเนื่องจากว่า วันที่3มกราคมปี65นี้นะครับคือสาขา ร้านขายอะไรของเรานะครับซึ่งจะเปิดร้านนะครับซึ่งผมก็ต้องเตรียมอะไรบางอย่างหลายๆอย่างนะครับทั้งขอเอกสารจากหน่วยงานรัฐจากนู่นจากนี่ขอไฟขออะไรต่างๆนานามันเยอะมากมันเลยทำให้ผมวุ่นวายมากนะครับเลยไม่มีเวลานะครับคือมาทำคลิปนะครับให้ FC ทางบ้านได้รับชมลูกค้าได้รับชมนะครับแต่ทุกอย่างตอนนี้นะครับเริ่มจะลงตัวแล้วประมาณ 70% และเหลือ 30% ก็รอแค่เปิดร้านรอทำบุญร้านรอเชิญพระรอจัดโต๊ะจีนเล็กๆน้อยๆครับ คือเราจะขออนุญาตนะครับเข้าสู่นะครับรายการที่1นะครับรายการที่2และรายการที่3นะครับ สามรายการนี้ครับจะเป็นโคมัสุนะครับทั้งหมดนะครับ PC นะครับ56-7เป็นรถขุดนะครับขนาดอยู่ที่ 5.6 ตันหรือ 5.5 ตันก็ได้แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับเป็นรูปแบบตู้เก่งนะครับคือเครื่องยนต์ดีเซล4สูบปั๊มนิ้วและ control สั้นน้ำมันนะครับสำหรับรายการพวกนี้ครับราคาที่ผมเสนอเนี่ยอยู่ที่ 700,000 นะครับ 30,000 บาท 56-7 รายการพวกนี้นะครับอย่าไปเหมารวมกับพวก 40-7 45-7 หรือ 30-7 นะครับคือรุ่น 7 เหมือนกันแต่พวกนั้นอยู่ในหมวดหมู่รถเล็กนะครับปีผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 1997 1998 แต่รายการที่ผมพูดถึง3รายการนี้เป็นรถปีผลิตนะครับอยู่ที่ประมาณ 2010 2012 2013 อยู่ในใกล้เคียงพวก200รุ่น7หรือไอ้พวกที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ3รายการเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่สเปครถใหญ่ซึ่งรถใหญ่กับรถเล็กเนี่ยการเรียงตามลำดับรุ่นเนี่ยมันจะมีการผิดพลาดกันนะครับอย่างรุ่น7ของรถใหญ่กับรุ่น7ของรถเล็กเนี่ยรถรุ่นใหญ่จะมีปีที่ใหม่กว่านะครับขอย้ำอย่างนี้นะครับ คือ3รายการเลยก็ต้องขออภัยนะครับมีการติดจอนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับ1รายการ ทุกท่านไม่ต้องเสียดายไปนะครับคืออีก2รายการที่ยังว่างอยู่นะครับ3รายการที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นสภาพพอๆกันที่มาที่ไปนะครับบริษัทเดียวกันนะครับคือไม่ต้องไปคิดว่าตัวไหนคือดีสุดตัวไหนคือด้อยสุดไม่ต้องไปมองขนาดนั้นนะครับมีโอกาสนะครับคือเลือกได้เลือกเลยนะครับก็เหลือ2รายการเท่านั้นนะครับคิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานเพราะเนื่องจากมีลูกค้าจีบอยู่ตลอดเวลา ขออนุญาตครับเข้าสู่นะครับรายการที่4เป็นยันม่านะครับ B2S นะครับตัวนี้ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะเนื่องจากว่าสินค้ารายการนี้ผมเอาไปประจำร้านนะครับขายอะไหล่นะครับคือเราจะเปิดร้านวันที่3มกราคมนี้นะครับเราต้องการรถรายการนี้ไปยกของนะครับช่วยยกของยกโซ่ยกล้อนำยกอะไรต่างๆนานาที่เป็นเกี่ยวพวกช่วงล่างล้อไมโครซึ่งน้ำหนักมันเยอะนะครับซึ่งรถรายการนี้ที่ผมมองดูมันเล็กกระทัดรัดและก็ราคาต้นทุนมันถูกผมก็เลยคิดว่าควรที่จะไปอยู่ตรงนู้นดีกว่ามันน่าจะเหมาะสมนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเข้าสู่นะครับรายการที่5นะครับจะเป็นโกเบนะครับ SK 55 SR-3 นะครับรูปแบบตู้เก่งนะครับปั๊มนิ้ว control สั้นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด4สูบราคานะครับอยู่ที่ 700,000 นะครับ 90,000 บาทเอกลักษณ์คือทำงานเร็วไวปราดเปรียวคล่องตัวแน่นอนครับเนื่องจากเป็นท้ายสั้นนะครับเครื่องยนต์นี้ก็เป็นเครื่องยนต์ชนิดเชื้อเพลิงดีเซลขนาด4สูบนะครับเครื่องยนต์ยันมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับไดเรกด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับคือเข้าสู่นะครับรายการที่6นะครับรายการที่6นี้จะเป็นยี่ห้อคูปต้านะครับรุ่นนะครับ KX 155-3 นะครับสำหรับรายการนี้ก็คือตู้เกตนะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด4สูบของคูโบต้าปั๊มนิ้ว control สั้นน้ำมันนะครับรายการนี้ก็ถือว่าสดสวยดูดีนะครับแต่ก็ต้องขออภัยนะครับมีการนะครับติดจองนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิปคร่าวๆไปนะครับลงไม่ได้ลงคลิปสิลงรูปภาพไปเฉยลูกค้าโอนจองมาทีนะครับไม่ลงมาดูรถเลยนะครับสำหรับรายการพวกนี้นะครับคือผมก็จบในราคานะครับ500,000นะครับ50,000 บาทนะครับ550,000 บาทนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับขออนุญาตนะครับคือเข้าสู่นะครับรายการที่ 7 และรายการที่8นะครับก็คือผมขอมัดรวมเนื่องจากว่าเป็นรถรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันคือคูโบต้า KX นะครับ161-3 ตัวนี้ถือว่าโหขายดีมากสำหรับทางร้านเรา มีลูกค้ามากมายนะครับคือถามมาเยอะมากว่าพี่รถ161เมื่อไหร่จะมา161เมื่อไหร่จะมาเพราะว่ามันไปชนกระสุนอะไรเทียบชั้นกระสุนได้นะครับมันก็เลยรู้สึกว่า พวกนี้ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ราคาไม่สูงนะครับคือราคานะครับผมเสนออยู่ที่ 500,000นะครับ90,000 บาทเราก็จะมีการทำสีเก็บงานรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คนู่นเช็คนี่นะครับคือทุกอย่างให้รถเนี่ยทุกรายการอยู่ในสภาพนะครับที่พร้อมใช้ ร้านเรานะครับจะเป็นมาตรฐานเดียวนะครับทุกรายการที่ผมพูดถึงมาตั้งแต่รายการแรกจนถึงรายการสุดท้ายนะครับคือทุกอย่างนะครับคือเราเก็บงานมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับคือเช็คงานเก็บระบบทำสีทำนู่นทำนี่บริการส่งลงแวกลงภาษีของแถมนะครับมีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องการแนะนำหลังการขายนู่นนี่อะไรต่างๆนานาเรามีครบเครื่องหมดทุกอย่างนะครับสำหรับรายการพวกนี้นะครับคือ 500,000นะครับ90,000 บาทนะครับสำหรับ161-3 ราคาต่อคันนะครับ 590,000 บาทนะครับทุกท่านนะครับเห็นแล้วนะครับสนใจมีการวางมัดจำนะครับรับวางมัดจำได้ทันทีนะครับแต่อาจจะต้องมีความล่าช้านิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าสินค้านะครับทุกรายการผมอาจจะมีใช้เวลาในการเก็บงานหน่อยเพราะช่วงนี้นะครับตารางคิวในการจองค่อนข้างสูงนะครับ นะครับขออนุญาตนะครับเข้าสู่นะครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่9นะครับเราจะไม่ค่อยได้เจอเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ไซส์3ตัน3ตัน5เราไม่ค่อยเจอแล้วเพราะเนื่องจากมันแพงคนก็ขยับไปเล่นไซส์4ตัน5ตันมันคุ้มค่ากว่าอะไรอย่างนี้ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ยังมีคนหมู่ใหญ่ๆนะครับหรือกลุ่มใหญ่ๆอยากได้ไซส์3ตันหรือ3ตัน5เพราะ4ตันเนี่ยมันใหญ่เกินไปคือรถไม่ได้บ้างมันทุกข์ลำบากบ้างตอนนี้ครับเราเอามาเอาใจแฟนนิดนึงครับสำหรับสินค้ารายการนี้เป็น IHI นะครับ 35J นะครับเป็นรถที่สวยมากนะครับเป็นรถขนาด 3.5 ตันนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ Isuzu 3สูบนะครับปั๊มนิ้ว control สั้นน้ำมันนะครับ ทุกอย่างนะครับรถรายการนี้มีลายแยกด้วยนะครับคือราคาที่ผมเสนอครับอยู่ที่ 400,000นะครับ20,000 บาทรถสวยจริงๆนะครับสวยมาก ทุกอย่างนะครับคือเราเก็บงานให้ทุกอย่างให้มันพร้อมใช้ให้มันครบส่วนเรื่องสีเนี่ยผมอาจจะออกเฉดสีเองนะครับให้สวยกว่านี้นะครับให้ match กว่านี้มีการลงติ๊กเกอร์ใหม่ทุกอย่างนะครับนะครับ9รายการที่ผมพูดไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับเวลาอาจจะยืดยาวนิดนึงนะครับคือถ้าเราฟังจบนะครับก็คือจะเข้าใจนะครับส่วนเงื่อนไขนะครับในการวางมัดจำส่วนเงื่อนไขในการซื้อขายผมนะครับ คือรูปแบบในการวางมัดจำนะครับต่อสินค้ารายการนะครับคือวางมัดจำ50,000 บาทนะครับคือเวลาในการเก็บงานต่างๆก็ประมาณ 30-40 วันนะครับโดยประมาณนะครับถ้าทุกท่านนะครับคือรอได้นะครับก็คือสามารถติดต่อเข้ามานะครับพูดคุยกันนะครับคือ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับก็คือปรึกษาแล้วก็สอบถามไว้ก่อนได้นะครับคือถ้าพร้อมแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับหรือทุกท่านนะครับคือมองเห็นแตกต่างยังไงครับช่วยคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่า คือรถรุ่นนู้นรุ่นนี้อยากจะเห็นรุ่นนี้รุ่นนี้ช่วยทำคลิปทำบริการรีวิวหน่อยนะครับถ้าผมมีเวลาว่างพอนะครับคือผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้นะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงเลเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.